ยินดีด้วยนะพนิดา
นี่อะไรเหรอคะอาจารย์
ก็ทุนการศึกษาเธอไง
ขอบคุณนะคะอาจารย์
เปิดดูสิ เอ้า วชิราพรมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ มีค่ะ หนูเอารายงานมาส่งค่ะ
อืม เดี๋ยวยังไงอาจารย์ขอตรวจดูอีกทีก่อนนะ แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรแก้เพิ่มเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะเรียกเธอมา โอเคไหม
ขอบคุณค่ะอาจารย์
นี่พนิดา
ค่ะอาจารย์
วันนี้นี่เธอต้องไปช่วยงานพ่อไหม
ไปค่ะ
ขยันจังเลยนะ เออ อย่าลืมเอารายงานมาส่งให้อาจารย์ด้วยล่ะเข้าใจไหม
ค่ะอาจารย์หนูไม่ลืมแน่นอนค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะ
อืมจ้ะ
เฮ้ย อ้าว ลูกเองเหรอ มา เอาไม้กวาดมาให้พ่อ
ไม่ให้ค่ะ ตอนเนี้ยหมดเวลาทำงานของพ่อแล้วนะคะ ตอนนี้มันเป็นเวลาของหนู พ่อไปนั่งพักตรงนู้นเลย
ทำไมวันนี้อารมณ์ดีจัง
ก็ ทางมหาวิทยาลัยเขาให้ทุนการศึกษาหนูแล้วนะคะ
จริงเหรอลูก ดีจังเลย
ใช่ค่ะ เขาให้ทุนการศึกษาหนูจนเรียนจบเลยนะคะ
เหรอลูก ถ้าอย่างนั้นลูกก็ต้องตั้งใจเรียนให้มากๆเลยนะ
ค่ะพ่อ
นักเรียนทุนเหรอ ดีเนาะ แค่เป็นคนจนก็ได้ทุนเรียนฟรีแล้วอะ อ๋อฉันรู้ละ แบบนี้นี่เองสังคมไทยเลยไม่เจริญสักที
นี่หนู ทำไมมาพูดจาดูถูกคนอื่นแบบนี้ล่ะ
ใช่ ที่ฉันพูดก็ถูกทุกอย่างนี่ แสดงว่าที่ฉันดูถูกพวกแกก็ถูกต้องแล้วนี่
เปิ้ล ฉันกับพ่อไปทำอะไรให้เธอเหรอ เธอถึงมาพูดจากับพวกเราแบบนี้
ก็เปล่านะ แต่ฉันแค่ไม่เข้าใจ ว่าทำไมทางมหาวิทยาลัยถึงให้ทุนการศึกษาพวกคนจนแบบเธอ ทำไมคนเก่งๆอย่างฉันถึงไม่เคยได้อะไรกับเขาบ้าง
ก็เพราะว่าเธอไม่เคยลำบากเหมือนฉันไง เธอถึงไม่เข้าใจอ่ะ
ใช่ ฉันไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่อยากเข้าใจด้วย เสียเวลามาคุยด้วยจริงๆ
ไม่เป็นไรนะลูก อย่าไปใส่ใจคำพูดพวกนั้นเลย
ค่ะพ่อ อาจารย์เรียกหนูมามีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็มีนะสิ นี่ รายงานของเธอใช่ไหม คราวหลังเนี่ยนะ ก่อนจะส่งงานให้อาจารย์ ช่วยเช็คความเรียบร้อยก่อนได้ไหม เธอรู้ไหมว่างานของเธอเนี่ยมันช่วยขนาดไหน ช่วยมาก ดูซะ
เอ๊ะ หน้าสี่กับหน้าห้าหายไปไหนอะ
นั่นน่ะสิ ไป รีบไปแก้มาใหม่เลยไป
ค่ะอาจารย์
เป็นนักเรียนทุนก็เหนื่อยหน่อยนะ ไปรีบไปแก้มาล่ะ
ฟอง มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าลูก เล่าให้พ่อฟังได้นะ
พ่อคะ ที่เราจนมันผิดมากเลยเหรอคะ
ทำไมลูกถามแบบนี้ล่ะ
ก็หนูแค่รู้สึกว่าหนูทำอะไรก็ผิดไปหมดเลย สงสัยเป็นเพราะเราจนใช่ไหมคะพ่อ
ไม่ใช่สักหน่อย คนเราอ่ะ ไม่ว่าจะจนหรือรวย ก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่ตัวเรา ถ้าเราทำดี สักวันหนึ่งเขาก็คงเห็น แต่ถ้าเขาไม่เห็นก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราทำอะไรก็พอ
พ่ออะ ให้กำลังใจหนูตลอดเลย ขอบคุณนะคะ
อืม เออ พรุ่งนี้ลูกมีเรียนหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ พ่อมีอะไรหรือเปล่าคะ
อืม พ่อว่าจะชวนลูก ไปช่วยพ่อกวาดขยะ ในหมู่บ้านนั้นสักหน่อย ลูกไปไหม
อืม ไปสิคะพ่อ
อืม
พ่อนี่
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
พ่อคะ มีคนร้องให้ช่วยอะค่ะ
ใช่พ่อก็ได้ยินเหมือนกัน
จะทำยังไงดี หรือว่าเราจะไปเรียกยามมาช่วยดีกว่าไหมคะ
อืมเพราะว่าเราไปช่วยก่อนดีกว่า กว่ายามจะมาถึงคงไม่ทัน อ่ะ ไปไปช่วยเขาก่อนดีกว่า
ค่ะ
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยปล่อยฉันนะปล่อยฉันช่วยด้วยค่ะ
จะดิ้นทำไม
ช่วยด้วย
เหนื่อยเปล่าๆไม่มีใครเขาช่วยแก
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย ช่วยด้วย
เรื่องของผัวเมียพวกแกอย่ามายุ่งดีกว่า
พ่อคะ หนูว่าเราไม่ต้องไปยุ่งหรอกค่ะ
ไม่ใช่นะคะฉันไม่รู้จักมันช่วยฉันด้วยค่ะ
ไม่รู้จักเหรอ เมียผมมันก็ดื้อแบบนี้แหละครับ ผมก็เลยต้องจัดการซะหน่อย
งั้น ถ้าผู้หญิงคนนี้ เขาเป็นแฟนของคุณจริง คุณก็ต้องตอบฉันได้ว่า ผู้หญิงคนนี้ชื่อจริงเขาชื่ออะไร
ไม่รู้เว้ยไม่ได้จำ
เปิ้ล เธอเป็นอะไรมากหรือเปล่าให้ฉันพาเธอไปหาหมอไหม
ฉันไม่เป็นอะไรมากหรอก ฉันต้องขอบใจเธอกับพ่อของเธอมากนะที่มาช่วยอ่ะ
อืม งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันกับพ่อขอตัวไปกวาดขยะก่อนนะ พ่อไปกันนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิ คือว่า ถ้าฉันจะขอโทษเธอกับพ่อของเธอ กับสิ่งที่ฉันทำกับเธอทั้งสองคน เธอจะให้อภัยฉันไหม
ฉันยอมรับนะว่าฉันเคยโกรธเธอ แต่ฉันก็ไม่เคยคิด ว่าฉันจะไม่ให้อภัยเธอ
ขอบใจเธอมากนะ ฉันนี่ดูเธอผิดไปจริงๆ จริงๆแล้วการที่จะเป็นนักเรียนทุนนี่ไม่ใช่ว่าใครจะเป็นก็ได้ แต่ต้องมีคุณสมบัติที่ดีแบบนี้นี่เอง วันนี้ฉันเข้าใจแล้วล่ะ